เปิดกล้องมากับพ่อมาเลย เจ้า NQR NPR NQR หัวการ์ตูน มักบ่ได้เลือกเอาเลย หน้างานคุณปู่ ไปถมนี่เลยพี่น้องพี่ ถมสาเลยบัดนี้ สานี่ก็ประมาณจักไร่กว่าๆ ใส่ดินอีกหลาย จวดไปตาเฮ็ดคาดไหม ออกตัวฟงดงดู อ้าว เดี๋ยว FC พี่โน FC นี่คนใส่ดีเด้อพี่น้อง เห็นคันหนึ่งอยู่บ่อยู่กับไอ้ยังก็ XCMG คันหนึ่งอยู่นำไอ้คุณปู่กับคันหนึ่ง สวัสดีครับ อยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้อง มาเบิ่งหน้างานกันมั่งวันนี้ มาเบิ่ง พามาเบิ่งสาหน่วยใหญ่ปานใด โอ้ย สาหน่วยใหญ่เติบเด้อ ผมพู้นแหล้ว ฮอดคู่หม่องซ้ำก็กล้วยอยู่พู้นแหล้วพี่น้อง เสมอคู่ เสมอคู่พู้นแหล้ว ผู้บนดินเป็นพันเที่ยวนู่นพี่น้อง นี่แต่ขนาดนว่าเทนี่เขาก็ได้ 60 เที่ยว 60 เที่ยวยังไปลงก้นสาอยู่ เขาก็อยู่ปากสานึง อยู่กับจอห์นเดียร์พุ่น จอห์นเดียร์ยังบ่ลงมาอยู่พุ่น รถไถจอห์นเดียร์ พูด ไปบ่กล้องไว้ใส่บ่ พุ่น จอห์นเดียร์ยังบ่ลงมา จอห์นเดียร์ยังเคลียร์อยู่เทิงอยู่ ปลูกหยังลูกพี่ยังเทิงพุ่น ปลาเพิ่นยังเอาบ่เบิดเด้อพี่น้อง ปลาไหลผมว่าต้องหลายเนี่ย มันเป็นสาบัวใหญ่แหม แต่ว่าปลาไหลนี่ส่งเป็นตาหลายอยู่ แต่ว่าของรถแมคโครเพิ่นบ่มาหยุมหาให้เนาะ ย่างนำขอบสาบ่ได้เด้ลม ย่างนำขอบสานี่ เพราะว่าสิย่างเบิ่งฮูเอี้ยนว่าซั่นย่างบ่ได้เด้ เนี่ย คันซ่ารถแมคโครมาหยุมๆ ซะก่อนจั่งถมนี่ โอ้ย เอี้ยนแต่ตัวซ้ำแขนได้บ่ คุณปู่บ่มาจกให้เนาะ คุณปู่มาเบิ่งให้เด้ ปลาจักเอาเบิดบ่เบิด บัวกำลังเกิดนี่ บัวกำลังเกิด บัวน้อยกำลังเกิด มาล้อมแหลมขึ้นมา ใบขึ้นมา แต่ว่าดินถมลงไปนี่ตายเรียบนี่ล่ะ รถแล่นบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวถ่ารถก่อน มาเบิ่งพี่จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์ดันกองดิน เฮ็ดสูงเถอะลูกพี่ บ่ลงหับๆ ก่อนติ ยังไม่รู้เลยตัวไหนเด้อ เดี๋ยวดูก่อน เอาจวดๆ ให้เบิ่งได้ลูกพี่ เดี๋ยวขับนิ่มๆเด้อ 50ยังบ่ เหลี่ยมตาเด้อพี่น้อง ผมบ่เห็น บ่เห็นไอ้นั่นเด้ บ่เห็นหน้าโทรศัพท์เด้ มันเห็นเลิกเด้อพี่น้อง สาเฮ็ดแฮงบ่ได้ ผมสาเราเอง เฮ้ย อาณาจักร เราสิสร้างหยังบุ เราสิสร้างรีสอร์ทหรือสร้างหยังบุ ลูกถิ่มมันนั่น นี่ว่าเขาจะว่าปานถิ่มลงสร้างที่เอาขนดินมา ปานถิ่มลงสร้างนี่ดีแต่คักก็สร้างแล้วนี่ ไอ้มันสร้างแล้วถิ่มลงสา แกขับไม่จวดนะพี่น้อง เอานิ่มๆเนี่ย อันเทียบเท่าคูโบต้าก็จะเป็น L5018 นะพี่น้อง อันนี้มันเป็นจอห์นเดียร์ซื่อ ก็กำลังเป็นตาดี เป็นตาดีแล้วกำลังไอ้จอห์นเดียร์นี่วะ กำลังเป็นตาดีก็คูโบต้าอยู่ 5050D บ่ คือไปทางพุ้น ไอ้แคนเตอร์คือบ่มานำหมู่วะพุ้น แกบ่เล่นสอยข้างนี่น้อง แกเล่นกลางกองเลย นั่น แกบ่เล่นสอยแต่ละข้าง เล่นเป็นกลางกองเลย กินโป้มเลยลูกพี่ ใช้ว่ารถแห้งเลย ดันง่ายดอก ดันลงสา หายวับ หายวับพุ้นแหละ พี่เดี๋ยวจวดจัดไปเบิ่งได้เว้ย เฮ็ดนิ่มให้ บ่โซ่พลังเลย พุดจวดๆ คือฟอร์ดแน่ ปืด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 คือฟอร์ดแน่ลูกพี่ จวดจวดจัดจักหน่อยแน่ ให้ผู้ชมเพิ่นได้ลุ้นได้เร้าใจแน่เว้ย ผู้ชมก็ เฮ้ย ปานเฮ็ดเล่นปฏิว่าอยู่ ผู้เบิ่งมันก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ จะว่าบ่ เฮ็ดค่อยโพดเนาะ เฮ็ดค่อยๆ ก็แล้วอยู่แล้วว่า ค่อยๆ ก็ดันไปคือกันล่ะ ใหม่ๆ เด้อพี่น้อง เหยียบ เหยียบ เหยียบไปแฮงเลย เหยียบไปแฮงก็ไปติ พลังดีเดีย เมี้ยนง่ายตัวเมี้ยนลงสาเนาะพี่น้อง บ่คือไอ้ดันเกียดหน้าดินเกียดกองเด้อ อันดันลงสานี่ หายวับ หายวับเลยเด้อ มันจะแยกหัวสุบลงสาเด้อลูกพี่เด้อ ถอย ถอยไปประมาณนี้นะ โอ้ย กินกาแฟพี่น้องเลย เดี๋ยวจะมาสิพาไปหน้างาน 2 ไร่พี่น้อง มาหน้างาน 2 ไร่ ขุดบ่อ 2 ไร่ ก็ฮอดใจแล้วบุ ว่าสิมาเบิ่งไอ้หาเอียน คือสมมุติส่งสิบ่คือแล้วล่ะ ย่างไปบ่ได้มันลม มันก็ไอ้วิดตีนสามันแหน่จักหน่อย ว่ามีแท้ละเอียน เขาบอกได้ลูกพี่ หน่วยสา เจ้าเพิ่นเอาดินไปใส่เด้อพี่น้อง สาเด้อนี่ เพิ่นเอาดินไปถมใส่บ่ บาดนี้ก็ขุดสาแล้วก็มาถมคืนบาดนี้ จกสาเบิด 20,000 ถมดินเบิด 100,000 ประมาณนั้น นี่นะ คลิปนี้ก็สิจบกับจอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์ 5050D ก็สิ 50 แรงนะ เบิ่งทรง 5 แรง 50 แรง 5 แรงบ่แม่นหรอก คือสิ 50 แรง ก็เสียงบ่หนักเลย แต่ว่าทรงดันแฮงดีอยู่ โลดันนั่นโล 1 โล 2 ก็บ่จักนะ นิ่มๆ แต่เน้นๆ อยู่ เกียรติเบียบล้อรถหกล้อติ ล้อรถดำติ ถอยยาวเลย ยาวเลย คิดไว้ลงสาพุ่นแหละ แล้วบ่สอยข้างเลย บ่เป็นลมนำกลางกองเลย รถไถเจ้าของที่เองนะพี่น้องนะ ที่แกเอง แกปรับเอง ได้งามได้ขี้ได้ปรับเอาเองเลย แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ไม่มันเลย ที่แกทำเบาเกิน น่าสิจวดๆ จัดๆ ก็มีเนี่ย เป็นตะมันเนี่ย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ คลิปนี้สวัสดีครับ